เวลาพี่โปรโมทนะฮะพี่แบบแบ่งสัดส่วนแบบหลายส่วนไหม
เป็นตอนนี้แล้วอ่ะ อ่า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 
พี่คิดอย่างแรกคือสามไอเดียพี่พีค สำหรับคนที่จะมาจับจ่าย ซื้อ ตั๋ว อ่ะมึงยกตัวอย่างมาสามไอเดียเริ่ม
สามไอเดียใน
Some people got the real problems. Some people out of love.
กูกูไม่คิดว่าเป็นคำนี้เลยเว้ย
ผมว่า
อ่ะอ่ะ
มันมันเครียดเกินละเรามาคุยเรื่องงานตอนนี้
Some people got the real problems. Some people out of love.
คำต้องห้าม Three Man Down
ทำไมเสียงเสียงมันเหมือนไอ้นี่
มันถูกต้องเลยอ่ะ
เยาวราชอะ
ถูกถูกถูกโอเควันนี้น้องๆ Three Man Down มาครบนะครับก็คือมีตูน
ครับผม
กิต
ครับผม
เตเสงแล้วก็นัทนะครับพวกเราหกคน Three Man Down สวัสดีครับ
ฮะสวัสดีฮะ
เฮ้ยเหมือนเราเจอกันมาแล้วเนี่ย
เราเจอกันเมื่อกี้นี้ แล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อ
แต่คนละชุด คนละชุดนะ
ให้รู้สึกว่าเป็นอีกวันหนึ่งก็คือวันนี้อยากบอกข่าวอ่ะบอกเชิญบอกเลยครับ
ครับผมก็คอนเสิร์ต Three Man Down นะครับชื่อคอนเสิร์ตว่า Basic Tour นะครับผมหลังจากเทปนี้ on เนี่ยน่าจะโซยไปแล้วสองที่เหลืออีกสองที่ก็คือหาดใหญ่กับศรีราชา
พิเศษยังไงอ่ะ
Basic Tour เนี่ยมันคือชื่อมัน Basic นะแต่จริงๆแล้วมันคือคอนเสิร์ตใหญ่ครับ
อืม อ่า
ที่เราใช้คำว่า Basic เพราะอยากให้คนทุกๆคนเข้าถึงได้
ก็ต้องบอกว่า Basic Tour เนี่ยเกิดจากความตั้งใจของพวกเราจริงๆนะครับผมที่เวลาไปเล่นดนตรีเนี่ยเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตตามสถานบันเทิงเนี่ยเคยมีงานหนึ่งเล่นที่แถวแถวคลองคลองสอง
คลองหก
คลองหกปะคลองหกคลองหกแล้วร้านเนี่ยมันจะหันหน้าผมเล่นหันให้ใส่คลองเลยเท่ากับว่าเลยร้านไปเป็นน้ำแล้วไม่แล้วร้านนั้นคนมายืนดูไม่ได้แต่ว่าฝั่งนู้นของคลองอ่ะ
ของหกของหก
มีคนดูเต็ม
มีนักเรียน
อ๋อนักเรียนเข้าไม่ได้
อยู่ ใช่แล้วก็แบบ message แบบเดี๋ยวแบบหนูอายุยี่สิบแล้วจะไปดูพี่นะ
อ๋อ
แต่น้องสิบสี่เงี้ย
ก็เลยต้องมาจัด
ก็อีกหกปีพวกพี่ทำไงอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะทำอะไรให้
สนองตรงนี้เลย
ให้น้องๆได้มาพบกับเราตรงนี้เลยตอนนี้เลย
อืม ก็เลยไปไปที่เซ็นทรัล
ใช่ไปที่เซ็นทรัลครับเป็นสถานที่ที่ไปกับครอบครัวได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมติว่าไปที่อื่นเงี้ยพ่อแม่อาจจะเป็นห่วงแต่รู้สึกว่าถ้าไปแบบห้างสรรพสินค้าเงี้ยความปลอดภัยค่อนข้างสูงอยู่แล้ว
ทุกคนเขาได้อ่า อืมอืม
ก็อาจจะปลอดภัยไม่ไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวคำต้องห้ามบ้างพี่อยากให้ทุกคนเล่นแบบจริงจังเล่นกันแบบบันเทิงคนดูดูแบบบันเทิงอย่าซีเรียสนะครับเราเป็นพี่น้องกันต้องคุยแซวกันเล่นๆไม่ได้มีใครโกรธใครใช่ไหม
ครับ
ใช่ ไปเล่นเกมกันครับ
ขอดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูคำก่อนเดี๋ยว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 ดูคำก่อนขอดูคำก่อนนะครับจำคำก่อนนิดนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงดูทุกคนหันหน้ากันก่อน เริ่ม
พูดถึงงานคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นดีกว่า
โอ้โหเราต้องเวลาเวลาน้องๆมาเราต้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเดี๋ยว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 
เราต้องเข้าอันนี้ก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อันนี้อันนี้คือเอ่อ
ใจเย็นใจเย็น
Basic Tour อ่า อุ้ยมันยังไงครับเนี่ย ถ้าคนแบบซื้อบัตรตอนนี้ยังไงเป็นไง
พันพันพัน
คือพยายามพยายามพูดให้น้อยที่สุดแต่แม่งโตป้าแม่ง
มึงพูดน้อยมึงพูดคำเดียวมึงตายเลย
อ่ะต่อต่อต่อ
แล้วแล้วแล้ว
ให้ให้เรียกให้ถามไม่ได้
แล้วแล้วมันเป็นงานเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
มหรสพ
มหรสพปรึกษาพี่เหว่งได้นะครับเรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยพี่เหว่งมีมีนี่เยอะใช่ไหมมี production มีทีมมีอะไร
ผมจะปรึกษาการโปรโมท
ได้ครับ
ผมผมควรจะแบบว่า ทำยังไงดี
ก็ตอนนี้ก็มาออกช่องอยู่นี่ไงครับ ก็เนี่ยก็ถือว่าเป็นการแบบเผยแพร่ เผยแพร่กิจกรรม
เวลาที่โปรโมทนี้ที่แบบแบ่งสัดส่วนแบบหลายส่วนไหม
ตอนนี้
พี่คิดอย่างแรกคือสามไอเดียพี่พีค สำหรับคนที่จะมาจับจ่าย ซื้อ ตั๋ว ดูเบสิกทัวร์ อ่ะมึงยกตัวอย่างมาสามไอเดียเริ่ม
สามไอเดียใน
Some people got the real problems. Some people out of love.
กูกูไม่คิดว่าเป็นคำนี้เลยเว้ย
ผมว่ามันเครียดเกินละเรามาคุยเรื่องงานตอนนี้
Some people got the real problems. Some people out of love.
ตายเองด้วย
เตรียมงานเนี่ยเตรียมงานนี่เอ่อค่อนข้าง ยุ่งไหมครับหมายถึงว่าในระบบของก่อนก่อนทำคอนเสิร์ตแล้วว่าระหว่างทำคอนเสิร์ต
จริงๆต้องคุยกันเยอะๆต้องคุยกันเยอะ
เรื่องอะไรครับคุยเรื่องยุง
ทีละคนทีละคนเอาเอาพี่ก่อน
คุยคุยคุย
เหมือนเหมือนรู้แต่ไม่รู้
เราคุยเรื่องเราคุยเรื่องยุงกัน
ยุงมันทำงานยังไง เวลามันทำงาน เวลามันทำงานกันเนี่ยพี่ว่ายุงมันทำงานกันเป็นแบบไหน
ทำเป็นกลุ่ม
จริง
อ่ะสมมติยุงมันทำเป็นกลุ่มอะ มัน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 เป็นไง มันมัน
สบาย
สบาย
มันง่าย
ง่าย
ใช่
มันยุ่งไหม
ยุ่ง ง่าย
ง่าย
ใช่
มันยุ่งไหม
ยุ่ง
เฮ้ยพี่เหว่งคิวหมดเลย
เก่งอ่ะ เขาเซียนอ่ะ
อ่าโปรโมทไอ้เหี้ยทีม
พี่เหว่งคิวเลย
ทำไงเป็นกลุ่ม ทำไมไม่ติดอินเตอร์หน่อยอะพี่ทำไมไม่ติดอินเตอร์หน่อย
ฮะ ทีมเออเมื่อกี้กูไม่ได้คำว่าทีมนะกูนึกว่าเกี่ยวกับคำอะไรเกี่ยวกับเนี้ย
เป็นกลุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อมึงดูคำดูคำดูคำก่อน
โมเลนี่อันนี้เละ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูคำก่อนนะ
เละ
พร้อมยัง
เละ
ผมเอาเหรอผมเหรอ
ให้มันเริ่มอ่ะให้มันเริ่มก่อนพวกนี้อ่ะพวกมึงเริ่มก่อน
อ่า
เริ่มเริ่มเลยใครก็ได้
ไม่ต้องข้ามมาเลยดีกว่าเพราะว่าเราเราเรามาเล่นเกมกันอย่างสนุกสนานวันนี้
เออ
อ่าคือมันเครียดเกิน
มันเครียดเกินวันนี้มันเครียดเกิน
ไม่นะจอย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 
ไม่
เรา
จอยจอย
จะบอกมาโปรโมทคอนเสิร์ตอย่างเดียวมันก็เออมันก็จะไม่ไม่สนุกไง
อ้าวแล้วเรามาทำอะไรกันอ่ะถ้าไม่ได้มาทำสิ่งนั้น
ไม่เราก็มาเฮฮากันไง
อ่าเราถ่ายเป็นคนหนึ่งมาทำไมอ่าได้เรามาทำอะไรกัน
โปรโมทครับโปรโมทครับ โอ้แม่
เซียนจัดเซียนจริง
เซียนจริง
คือตากะตาเนี่ยกะได้คะแนนแน่ๆ
โอเคเราพูดถึงโปรโมทไปแล้วใช่ป่ะ
อย่าพูดเยอะเนี่ย
ก็จะให้มึงถามบ้างไง
เป็นคนพูดเยอะ
ไม่ให้คนอื่นพูดบ้างเลยพี่
ผม
ขายขายของแทนเลย
อ่ะผมจะเลิก speak ตอนนี้เลย
อ่ะขายขายของแทนเลย
ไม่ไม่ผมอยากรู้เรื่องของพี่แหละแต่ว่าต้องให้ผมเป็นคนถามบ้างอ่ะฟูมีนี่ยังไงทำอะไรบ้าง
บัตรกระเจิง
ทำไมอ่ะ
ก็ผู้คนก็มาจับจ่ายไง
แล้วที่ที่บอกที่เล่าให้ผมฟังในห้องห้องเรื่องการแบบโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยคือผมต้องทำไงถึงจะขายบัตรออก
ก็เอาตังมาเราก็เอาบัตรไปถ้าเราเอาตังเข้ามาแล้วเราไม่ให้บัตรเขา
ไม่มันซื้อที่ไหน
ฮะ
ซื้อที่ไหน
เดอะเดอะคอน
เป็นคอนคอนอะไร
เดอะคอนเดิร์บมึงอย่าบอกนะว่ามีคำว่าคอนเดิร์บอยู่บนหัวกูอะ
อาจจะใช่อาจจะใช่
เอางี้ป่ะอ่ะคอนคอนเดิร์บ Basic Tour ของมึงเนี่ยอ่ะ
โปรโมทสิ
อ่ะโปรโมทหน่อยจัดที่ไหนยังไงปีนี้ปีแรกหรือยังไง
ดีมากๆครั้งนี้การแสดงสดของพวกเราเนี่ยดีมากๆอยากเป็น Three Man Down ไหม
เดือนหน้า
อยากอยากลองเมื่อกี้พี่บอกพี่เป็น Three Man Down อยากลองเป็น Three Man Down ไหม
ไม่
อ่ะโปรโมทขายบัตรเลย
โปรโมทโปรโมทให้หน่อยโปรโมทว่าผมจะทำยังไงให้คอนเสิร์ตผมเนี่ยมีคนมาดูเยอะ
ๆทุกคนทุกคนเร่เข้ามากำตังของคุณไว้
เออ
จับจ่าย
เออ
เอาไปซื้อ
เออ
คุณจะได้บัตร
เออ
คอนเดิร์บ
เออ
เบสิกดัว
เออ
เป็นไงไม่ตายไม่ตาย
วันที่วันที่วันที่
โปรต่อ
ยี่สิบสอง
เดือน
หก
อ่าต่อต่อ
ต่อ
ยี่สิบสองเดือนหกเชียงใหม่
เดือนหกเดือนหก ไอเตได้เตได้อ่า เอางี้แล้วแล้วบัตรซื้อที่ไหน แอปอะไรแอปแอปอะไร
เอ่อเดอะคอนเดิร์
ไม่ซื้อที่แอปอะไรต้องไม่กล้าพูดอ่ะ
App Store
โอ้โห
โหลดมาก่อน
เอ้ย
เข้าไป พิมพ์
พิมพ์ว่า
เดอะคอนเดิร์
แล้ว
ไงต่อแล้วไงต่อกดเข้าไป
อ่าแล้วไง
Open
Open
เสร็จปุ๊บ
บัตรเต็ม
เป็ดเสร็จปุ๊บบัตรกดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาเลย
ว่า
Purchase ไม่ได้เจอกันนานนะอันนี้มันพัฒนาอันนี้มันพัฒนาขึ้นเยอะพัฒนาขึ้นเยอะ
พัฒนาไปมาก
ใช่อันนี้ตอนแรกคิดว่าเมื่อก่อนเป็นไอ้นี่ไงไอ้ที่ป๊อปแป๊กตีนตุ๊กกาตีนตุ๊กกาตีนตุ๊กแก ตีนตุ๊กแกเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้ด้วย ราคาเท่าไหร่
อันนี้อ่ะเอ่อหมายถึงอันนี้เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงที่พี่ทำขายเนี่ยเป็น box set ใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ลด ซื้อไม่ขายแจกฟรีไปเลยครับ ซื้อไม่ขายแจกฟรีไปเลยครับ เฮียไอ้สัตว์ไม่ใช่พูดเหรอ ไอ้ร้ายดีกว่าใช้ได้ใช้ได้อ่ะคิวกันเอง
นี่ไม่ต้องมาถามไม่ต้องมาถาม
เฮ้ยตุนเอาบ้าง
คุณช่วยโปรโมทให้
อันนี้สมมตินี้เป็นบัตรเอามาให้คุณสามใบ
ผมไม่เอา
หมดเวลาอีกโอ้โหอ่ะคำว่าอะไร
จัด
ผิด
ปีอ๋อ
คำว่า
เขาว่าซื้อครับ
โอ้ยถูกแกมาเลยคำว่าอะไรเต
ตั๋ว
ถูก แต่ชื่อเรียกอย่างหนึ่งเรียกว่าบัตร
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่เหว่งครับผมอยากรู้ว่า Full Me Fest เนี่ยเป็นแบบงานประจำปีไหมปีหน้าเรายังจัดอยู่ไหม
แน่นอนครับ เพราะว่าเราได้ประกาศก้าวประกาศตรงนี้เลยครับกลางที่ทุกคนปีพรุ่ง มีแน่นอน
แล้วในในความเห็นของพี่อ่ะเขาเขาควรทำไหม
ลูกค้าค่อนข้างชอบใจนะใช่ที่ที่มาที่มาใช้จับจ่ายในงาน
เอาเวลาเราใช้บ่อยๆมันไม่เบื่อ
ไม่
หมายถึงแบบไปบ่อยๆ
รวย
อ่ะให้มึงถามบ้างถามบ้าง อ่ะเริ่มนี่แหละเกี่ยวกับการเนี่ย
พี่เหว่งเนี่ย
<laughs> พี่ไปแล้ว
พี่เหว่งเนี่ยเขาเล่นเกมเนี่ยเก่งมากสู้เขาไม่ได้เลยแต่พี่เติ๊ดเก่งกว่าใช่ไหม
พี่เติ๊ดเนี่ยนะ
พี่เติ๊ดเก่งกว่าพี่ปะ
เอาอะไรมาพูด เติ๊ดคือเติ๊ดเนี่ยเขาใช้วาจาสามหาวใส่ผม
อ๋อ
แต่ละ
เขาเล่นบ่อยครับพี่
ไม่น่าตาย
เขาเล่นบ่อย
ถ้าในโซเชียลในโซเชียลที่เขาพูดพูดกันจะเป็นแบบนั้น
เล่นบ่อย
เป็นประจำเป็นประจำ
สุขทุกคนเท่ากันครับ แต่แค่ไม่เหมือนกันเท่านั้น
มันจำเหรอ
เฮ้ยเแม่งร้ายว่ะ เฮ้ยเตะร้ายเตะร้ายเตะร้าย
แล้วกูแล้วกูปูมากูปูมาอย่างนานอ่ะกูปูปู
เอางี้ดีกว่า
แม่งนั่งตายอีกแล้ว
แม่ค้าถือส้มสามใบ
ก็หนักเลยพี่
รู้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 ไงแม่ค้าถือส้มสามใบ
ครับ
ขายไปให้เด็กคนหนึ่งสองใบ
ครับ
พ่อค้าเดินมา บอกแม่ค้าว่าคิดราคาผิดแล้ว พ่อค้าใช้อะไรคิดกับลูกค้าถึงแม่ค้า
งง
อ่ะพ่อค้าลูกค้าแม่ค้าใครเป็นคนผิด
เด็ก
ถูก
อย่างรายการเนี้ย
อย่างรายการนี้
เห็นครั้งแรกที่ไหน
เออจากเพื่อน
ช่องทาง
มือถือ
เธอถือว่าตอบได้ดีมาก
ตอบได้ดีมาก
เพราะถ้ามือไม่ถืออะแม่งหล่น
ใช่
ถ้าหล่นแล้วใช้อะไรเก็บ
แนวคิด
ใช้แนวคิดเก็บ
หันมาหน่อยหันมาหน่อย
ใช้แนวคิด
ไม่ใช่ ใครพูดอ่ะ ใครพูดนะกิจพูดก็ใช้แนวคิดใช่ป่ะคำว่าแนวคิดอยู่บนหัว ไอ้เสง
ครับผม
มึงกล้าพูดคำว่า รวยแต่เขือไหมถ้าไม่กล้าไม่เป็นไรนะไม่มีใครห้าม
ผมพูดได้รวยแต่เขือ
เฮ้ย
นี่พูดได้ปะ
รวยแต่เขือ
กูไม่ชักดาบออกมาตูนบอกว่าขอผมฟันได้ไหมครับพี่ แกะแกะเลยครับแกะเลยครับ
หลอกว่าจะเอามันจะเอา
คำว่า
เอ่อโซเชียล
คำว่า
เป๊ะ
ซื้อ
ผิด
เกือบละ
เชื่อของคำว่าแล้วเหมือนกูจะรู้ตอนแรกเลยอะเก่ง
เออไปชมกันละ
จ่ายนี่
ไม่ไม่ไม่พูดใช่ปะ
ไม่พูดเลย
เนี่ยเฮ้ยเกือบแล้วมึง
มันเฉี่ยวเยอะมากอะ
หิวข้าว
ฮะ
หิวข้าวผมหิวข้าว
ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ
เหมือนพี่เลย
เรียบร้อย
ไม่กินตั้งแต่เช้าแปดโมง
ไม่เดี๋ยวค่อยกลับไปกินไหมนะ
ไม่เริ่มเล่นแล้ว
ใช่ ใช่
เมื่อเช้ามากับใครนะตุล
ขับรถมา
ตายซะแล้วโดนล้างแค้นตายซะแล้ว เอนัทสมมุติว่าตอนบ่ายๆเนาะเราง่วงตาจะปิดจะปิดทำไงกับตอนบ่ายดีอะ
พีมัน
ฮะ
ไปไม่รู้เรื่องไปเลย
อะไรอะไรนะ
หมี พีมัน
อ๋อ
พี่พี่ช่วยยังไงพี่พี่อย่างนั้นจะทำไง
ถ้าคุณนัทเป็นแบบนี้พี่พี่ช่วยไหม
พี่เหรอ
พี่ช่วยยังไงอะ
พี่ก็เอาแบบว่าเอาหมอนอะปิดตามาเลย ใช่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มันเนี่ย มีอะไรติดจับได้ปะกูจับได้
อืม
จับได้ไหม
อืม
เอางี้ สมมตินะสมมติว่า ใจเย็นบางทีมันก็ไม่เป็นอย่างที่เราหวังไว้นึกออกปะคือสมมติว่าเรา
กะเอาแน่ๆอ่ะ กะได้แน่ๆ
เราอยู่ในโหมดระวังตัว
อ๋อ
เข้าใจปะ
มันไม่ไม่เอาอะไรเลยอะเมื่อกี้
อ่ะถ้าเราขับรถไป เราเลี้ยวขวา
อ๋อ โอเค
ไม่ใช่ถ้าเราถ้าเราขับรถไปเราเลี้ยวขวาได้ไหม
มีรถไหม
อ่ะถ้าเลี้ยวขวาไม่ได้เลี้ยวซ้ายได้ไหม
แล้วมันมีรถไหมอะ
อ่ะมีรถ
ก็ก็ไม่โอเค
ไม่โอเค
บอกเลย
โอเค
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ และพูดถึงเรื่องเกมดีกว่าพี่เล่นเกมกันบ่อยใช่ไหมเล่นทางเล่นเล่น
อ่ะ ตอนเย็นเล่นตอนเย็น
จบไหม
เคลียร์ตลอดเลย
เคลียร์
เคลียร์
กลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีคำนี้ พระท่านเคยกล่าวไว้ เขาเตือนใจอะไรเรา
ให้เรียกได้ว่าให้พวกโยมโยมเนี่ยได้ ตระหนักเกี่ยวกับชีวิตที่ผมไปบวชมาเนี่ย
จริงปะ
จริงผมไปบวชมาคือเวลามีปัญหาเนี่ยจริงๆชาวบ้านเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาไปปรึกษาพระว่าแบบมีปัญหาอะไรแล้วพระเขาจะช่วยเหลือได้
แล้วกลับปรึกษาใครกลับบ้านปรึกษา
กลับบ้าน
Dead man walking.
โอ้คิด ไม่คิดว่าเป็นคำว่านอนคิดว่าเป็นคำว่าหลับ โอ
โอ้ย้ ถึงไหนแล้วเนี่ย
พูดถึงเรื่องศาสนาอย่างเงี้ย
ครับผม
คือพระท่านส่วนใหญ่จะจะสอนให้คนแบบเดินทางสายกลางอะ เที่ยงตรง
ผมเดินสายสองส่วนมาก
อ๋อเดินสายสอง
ไม่เขาเขา
รถไม่ติด
เอางี้เอางี้พอเราเคยเคยใช่ป่ะไปแบบตามวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราตั้งนะโม
ไม่เคย
เราตั้งนะโมสามจบเพื่ออะไร
สวดมนต์
อืมเพื่ออะไรล่ะ
บรรเทา
ถ้าเราสวดแค่จบเดียวอะเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ง่วง
อุ้ยอันนี้จริงเพราะพี่เคย
ใช่ ใช่ จบเดียวง่วง ใช่
จริง
ใช่ จบเดียวง่วง
โอ้โหพี่เหว่งโคตร
โคตรเก่ง
โคตรเฟ้ออะตอนเนี้ย
เดียวเหรอ
โอ้โห โอ้ยรู้ด้วย
อ่ะ เอานะ
รู้ด้วย
ช่วย
เออ
ได้
เอ้ยหลับ นอนอะไรสักอย่างเนี่ยเที่ยง
นี่หลอกไม่
มันทางเที่ยงได้ไงวะ
พี่เบ่งหลอกให้แบบคนอื่นคิดเป็นคำว่าหลับเหรอ
ใช่
พูดถึงอัลบั้มที่สองของเราดีกว่าอัลบั้มที่สองเราอ่ะมันเกิดมาจากอะไร
ไอ้ตุ่น
ไม่เราเราเราอยากจะเล่าเรื่องอะไร
รู้ว่าไอ้ตูนเป็นคนแต่ง
เพลง ร้องเพลง
ลองอธิบายคนดูงงแล้วเนี่ย
ชื่ออัลบั้มอย่างเงี้ย
คนดูเขางงมากกว่า
อ่ะชื่ออัลบั้มอะไร
ชื่ออัลบั้ม
ยี่สิบแปด
Yes
yes
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ลองพูดดูยี่สิบแปดลองพูดดู
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่อ่ะพูดให้ยี่สิบแปด
ง่ายไปคุณอย่ามาหลอก
อ่ะอัลบั้มผมมีเลขอะไรบ้าง
สอง
Yeah.
สอง
I've been here waiting, looking at him, trying to catch up, take it how you wanna take it. Left the place in panic, left to take another planet, left to make another stake.
เป็นเล่นไป สองเนี่ยนะ อะไรวะ
ก็สองเนี่ยคือชื่ออัลบั้ม
กูตายแล้ว มึงไปหาทางนู้นดิ
ยี่สิบแปดนะ
อ่า
แต่ว่าตอนตอนที่ตั้งชื่ออัลบั้มอะทุกคน ยี่สิบเก้าแต่ผมมายี่สิบแปด
อืม
คืออยากมามากเลยนะรายการเนี้ย อยากมามาก
ตัดไปตัดไปเลยอะ
อยากมามาก ถ้าไม่มีช่วงได้มาโปรโมทเนี่ย
อ่ะใช่
ยากมากเลยนะ
เขาเห็นว่าคิวแน่นเลย
ช่วงนี้วงเขาเรียกว่าพักงาน
อ๋อเอ้าทำไมอะครับ
ก็จะมี
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตใช่แต่ว่าก็
เฮ้ยตูร้องไห้
หลายหลายหลายคนน่ะ
กูไม่ทักหรอก
กูไม่ทักมึงหรอก
เอาจริงนะเอาจริงๆเลยไหมผมอยากตายไปดูพวกพี่เล่นที่หมายเลยดูสนุกดีอะ
อ่ะ
มาดู
ไม่ผมไม่ผมอยากรู้ว่าแบบช่วงนี้พี่ว่างไหม
ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าตารางมันค่อนข้างเยอะครับลูกค้าลูกค้าอะไรนี้แล้วของแล้วแล้ว
ผมก็เหนื่อยพี่ผมก็เหนื่อย
เดือนเดือนหนึ่งอ่ะผมมี
เอาแล้วเอาแล้วยืมดาบกูแล้ว
ประมาณเก้างาน
อ่า
สิบเก้านี้ถือว่ามากหรือน้อย
คิดว่ามากแล้วเหนื่อยเหนื่อยมากอ่ะถ้าถ้าสิบเก้าแล้วไม่เหนื่อยหรอ
ไม่ผมอะ
ผมผมก็เหนื่อยผมก็เหนื่อย
ผมจะถามว่าพี่อะมีกี่งาน
สี่แล้วนะอันนี้สี่หลุมนะนี่นะคือนะอันนี้ไม่อันนี้ไม่อันนี้ไม่ถูกต้องนะอันนี้ไม่ถูกต้องนะอันนี้ไม่ถูกต้องนะ
ตอบผมก่อน
ไม่ถูกต้องนะ
คำถามสุดท้ายแล้วที่ผมจะถามพี่อ่ะคือเดือนหนึ่งอ่ะของพี่มีกี่งาน
อันนี้เหรอ
สายตาโลกไอ้ตุนสายตาโลกผมผมผมเหนื่อยมากครับ
เป็นงานถ้าถ้าถ้าพูดถ้าพูดเป็นงานเลยเนี่ยคิดว่า
ผม
ไม่ ลุ้นลุ้นลุ้นเอาเอาเอาจะตายต้องลุ้นหน่อยเว้ย ไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
เอาโอ้ยี่สิบเลยนะเยอะไหมถ้าถ้างานเขายี่สิบนี่เยอะไหม
ใช่ เออ
บอกตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
คือ คือเอา เอาเอาเอานี่ไม่ได้ปั๊บแทงเพื่อนเลย
อ่ะต่อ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 เร็วไม่หมด
อยากอยากรู้ว่าทีมเราเนี่ยเป็นเป็นแบบเพื่อนกันตั้งแต่แบบอายุเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
โห
ปีหนึ่งอ่ะ
ปีหนึ่งประมาณสิบ
Oh, yeah. Even in my wildest dreams, I didn't think we were destined to be.
เอาต่อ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 
หายแล้ว
ไม่เอาจริง
เราจะสนทนาเรื่องอะไรกันดี
ก่อนที่จะมารายการเนี้ยเราซ้อมเราซ้อมดนตรีมา
อ่ะ
เราซ้อมดนตรีกันมาแบบประมาณสิบวัน
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ชิวๆนะ
ฟิตอยู่แล้วมึงฟิตอยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
ได้เสมอ
อายุยังน้อย
ก็ไม่มาก
เท่าไหร่
เท่ามึงอ่ะ
เท่ามึงอ่ะเออใช่
อืมมาคำว่า
คำว่าอายุครับ
เฮ้ยถูกคำว่า
ผมไม่รู้เลยว่ะ
ไม่ควรรู้หรอกอันเนี้ย
ถ้ามึงรู้เก่งเกิน
รู้เก่งเกิน
มองกล้องแล้วตอบอย่างตั้งใจหนึ่งสองสาม
หิวหิว
เฮ้ย
ใครจะไม่รู้
น้อย
ผิดครับเกือบถูกเกือบถูก
เหนื่อย
หรือว่าเติ๊ดไม่มาพี่ก็
เฉิดฉาย
ไม่ใช่ไม่ได้เฉิดฉายธรรมดาพี่เข้ามาทำให้เติ๊ดอะภูมิใจในพี่บ้าง
แต่พี่เติ๊ดเล่นเก่งจริง
เก่งเติ๊ดเก่งมากถ้าเกิดเติ๊ดนั่งแทนที่นัทอะ ก็จะกลายเป็นสิบคะแนนเป็นของเติ๊ดกูก็ตกมาเท่าพวกมึง จะฝากบอกนะวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบ
สิบสามกับยี่สิบ
สิบสามศรีราชายี่สิบที่หาดใหญ่
ครับผม
ก็ถ้าตอนนี้คุณยังเข้าไปเปิดแอปแล้วยังสามารถซื้อได้
แอปอะไรนะ
แอปเดอะคอนเดิร์ เมื่อกี้คุณว่าเดอะคอนเสิร์ต
เดอะคอนเดิร์ปเดอะคอนเดิร์ป
เดอะคอนเสิร์ตนะครับแอปเดอะคอนเสิร์ตก็เข้าไปถ้ายังแบบมีบัตรอยู่ก็แปลว่ายังซื้อได้นะครับถ้าไม่มีเขาก็จะบอกว่ามันหมดแล้ว
ใช่
Basic Tour ไปดูก็ได้นะครับ Three Man Down คอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่ย้ายจากกรุงเทพไปจัดที่หัวเมือง
ครับผม
สำหรับวันนี้ Three Man Down and เทพลีลาแล้วก็บางละมาดขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราจบกันแบบเรียบร้อยนะ
เทพลีลา เทพลีลา